ดีค่ะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี่เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมเครื่องจักรในโรงงานนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งก็คืออยากจะไปคลุมเครื่องตัวนี้นะคะ งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณสิริชัยมากๆนะคะ ลูกค้าจังหวัดนครปฐมสั่งซื้อเข้ามาทั้งหมดสามผืนค่ะ ลูกค้าแต่ละผืนลูกค้าก็จะเขียนขนาดมาให้แบบนี้ ตัดตามขนาดเลย อันนี้จะเป็นผืนที่สามนะคะ ยาวสองเมตรยี่สิบห้า กว้างอยู่ที่เมตรสิบห้า สูงอยู่ที่เมตรหกสิบห้านะคะ ก็ตัวผ้าก็คือใช้สำหรับในร่มนะคะ ตัวนี้จะเป็น silver denier โค้ทด้านนอกสามชั้น ตัวผ้ากันละอองน้ำได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ งานก็คือแต่ละผืนลูกค้าก็ จะให้ที่ร้านก็คือติดป้ายให้แบบนี้นะคะ ตัวผ้าด้านนอกจะเป็นสีเงินเงินเทาๆแบบนี้ อันนี้เป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่นะคะ สูงเมตรหกสิบห้าเรามีการต่อชายผ้าให้ด้วย อันนี้เตรียมที่จะจัดส่งนะคะ ก็คือลูกค้าสั่งมาทั้งหมดสามผืนแบบนี้เลย ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นผ้าคลุมเครื่องจักรนะคะ ตัดตามขนาดแล้ว